สิกรอบๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องมาสุขุสุขคนค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะ วันนี้พามากินตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ดพี่น้องใส่แซลมอนมานำ แซลมอนแล้วก็ หั่นกุ้งสดค่ะตำบักหุ่งตำบักหุ่งกรอบดีดีเดี๋ยว อันนี้คืออะไรน้องเหวินนะสันหอมดองนะคะพี่น้องค่ะแซ่บกรอบ เป็นหัวสิกรอบๆ อืม ตำบักหุ่ง ต้องรู้ลายพี่น้องตำบักหุ่งแล้วเนี่ยไว้มาแค่ อืม อันเป็นป่ะ พี่น้องบักหุ่งอย่างก่อนบ้านเข้ามาที่มันกรอบๆเนาะแซ่บแซ่บ อืม กุ้งกับตอนบักหุ่ง มันเป็นคนคานอยู่น้ำคนเดี๋ยวซุมื้อเนี่ยอืม เฒ่ามากก็รู้สึกว่าเจ้าของเปลี่ยนไปเลยพี่น้อง อืมกรอบ แบบ อยากอยู่มอๆแม่ๆแต่เจ้าของนะ มันเป็นประสาทประจักษ์ว่า หมู่ก็มีซ้ำเห็นน่ะพี่น้อง โดนๆเทื่อพ้อกัน แซ่บมาก อืม เบื่อเบื่อของคนที่แบบผู้นั้นเก่งกว่าผู้นี้เก่งกว่าอีนั่นเก่งกว่าอีนี่ผัวอีนั่นรวยกว่าอีนี่เบื่อพี่น้องเบื่อ เบื่อเบื่อแบบนั้น ก็ไปสิรวยสิทุกข์ได้พี่น้องเลยซุมื้อนี้ เบื่อ เจ้าของทุกข์นี่ก็ยังได้ใส่เงินเจ้าของพี่น้องซื้อกินเนาะ แม่นบ่ อืม อืม จับผิดทางกินทางอะไรพี่น้อง อืม อืม แต่มันคงกรอบแห้ง <laughs> พี่น้องเอ้ยขอโทษด้วยพี่น้องเป็นหกหกบ่ เอาพี่น้อง จมไปฟัง พี่น้องหลายคนอ่ะ สงสัยพี่น้องอื่นก่อน น้องเหมือนทำไมไม่มีเพื่อนเลยค่ะ อืม คือว่าท้าไงท้าไงตีผัดว่า บัวค่ะพี่น้องค่ะมันก็บ่มีหมู่ตะโดนหรอพี่น้องตั้งแต่เพิ่นมาอยู่ใหม่ๆมันก็เป็นบ่มีหมู่ มีอยู่กับบ่กี่คนค่ะอืม นะคะ บางคนก็บ่ได้ไปทักก็บ่ได้ไปหากันแต่ว่าก็ทักหากันอยู่จังซี่นะเป็นบ่มีหมู่หลายค่ะพี่น้องมันเป็นคนบ่รู้อะ เป็นคนหนหวยพี่น้องอืม มันนี่เฒ่ามากเบื่อพี่น้องอันอันความอันนั้นความอันนี้เบิ่นเบื่อ <laughs> ขี้คร้านแม่พี่น้อง ปวดประสาทนะนะเออนั่นล่ะ ก็เลยซ้ำเห็นนะพี่น้อง นะคะ ย่านย่ามแบบว่าเว้ายังไปบ่ถึกหูบ่ถึกอันนี้เขาหั่นนะผิดตับเขาอะนะเออเขาสั่งซ้ำสิแหมหั่นล่ะเจ้าของเป็นคนเว้าตำปลาตำตรงเลยพี่น้อง <laughs> มันเจ้าของทาใหญ่ต้องคิดนำว่าเขาก็อยากเล่นนำเจ้าของบ่จังซี่แหมเออเนาะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะอายุตอนนี้พี่น้องอยู่ไปนะคะเทิงแต่ละมื้อแต่ละเว็นมันก็เฮ็ดเวียกพี่น้อง ข้าวเดียวกับคำเดียวบ่เวลาไวพี่น้องเฒ่ามาบ่คือตอนเป็นเด็กน้อยไปโรงเรียนโอ๊ยหาวแล้วหาวอีกยังทันได้เลิกเรียนอยู่บัดพ่อเฒ่ามาพี่น้องเวลาข้าวเดียวเฒ่าอันเฒ่าพะนะอันตื่นขึ้นมาข้าวเดียวมืดมือข้าวเดียวค่ำข้าวเดียวนอนข้าวเดียวตื่นอืมค่ะพี่น้องเวลามันไวค่ะใช้ชีวิตไปซะว่าซั่นอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดว่าซั่น อืมนั่นล่ะ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะความสุขไผความสุขมันแต่ว่าสิไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่สนับสนุนนะคะสนับสนุนอีหยังคือบ่ได้ซื้อของขายของบ่ได้สนับสนุนแนวนั้นกับพี่น้อง สนับสนุนนี่หมายถึงว่าดูคลิปเนี่ยพี่น้อง <laughs> ซอยเบิ่งคลิปซอยกดไลค์กดแชร์ให้นี่ล่ะนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไปแล้วเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมาสุขุสุขคนค่ะขอบคุณค่ะ